ลุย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 นายอำเภอลาบราดอร์
ตอนนายอำเภอคาเน่คอโซ
หัวหน้าฉันกำลังไปวอเตอร์ซิตี้
โอเคปาปิยองแอนเทลอยู่ที่นี่อาจโจมตีได้ทุกเมื่อ
ว้าว
สับปะรดยักษ์แหละ
รีบๆมานะ
ปาปิยองดูฉันปลอมตัวสิ แอนเทลจำฉันไม่ได้แน่
เราจะเริ่มตามหาแอนเทลแล้ว
โอเค เร่งความเร็ว
หัวหน้าครับตรงนี้ไม่มีครับ
แต่ฉันรู้สึกเหมือนมีคนมองเราอยู่เลย
ยูฮู
หรือเป็นเด็ก
ๆไม่ โดบี้ไปดูตรงนั้นกัน
โอ้
โดบี้ มีคนตามพวกเรามา
อะไรนะ
ดีจัง
ผมไม่เห็นใครเลย
สิโอ้โหสนุกจังเลย เป็นไงลูก ดีไหม
เขาซ่อนอยู่ในฝูงชนรีบไปหาที่เงียบๆกันเถอะ
รับทราบครับ ได้ตัวแล้ว
อ๋อ
ว่างเปล่าเหรอเจ้าเล่ห์มาก
เขาต้องซ่อนอยู่ใกล้ๆนี้แน่ไปรอบนรถไฟดูว่าจะโผล่มาอีกไหม
เขาหายไปไหนอ่ะแปลกจังเลย
เฮ้ยสับปะรดยักษ์ถ่ายรูปกันไหม
ได้เลย
พูดว่าชีสเฮ้ยนั่นไง อยู่ข้างหน้าเรา
อยู่ตรงนั้น
ว้าวสนุกจังเลย
เขาหนีไปแล้ว
แปลกจังอ่ะเขาหาเราเจอได้ไงเนี่ย
ขอโทษครับ
หรือว่าเขาตามกลิ่นอาหารบนตัวโดบี้กันนะ โดบี้ฉันมีแผนล่อเขาออกมาแล้วล่ะ
พวกเขาหายไปไหน โหเจอทักษะการตามรอยหน่อย โอ้ชุดสับปะรดอยู่นี่เองเฮ้ จับได้แล้ว
นายสินะที่ตามเรามาเฮ้ย
เ
เกือบหลงกลแล้ว
ฮ้ยชิมกระบองหน่อยฮูจ้า เขาควงกระบองได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย
อย่า
เห็นไหมว่าฉันแกร่งแค่ไหน
โดบี้
Super Capture Flying โดบี้
อะไรเนี่ยรู้จัก Super Capture ด้วยเหรอ โอ้โอ้ เอาแผลเก่าของฉัน ไม่นะ โอ้โอ้โอ้
ไป
หยุดนะ
รีบหลบไปแล้ว อันตราย เฮ้ยโดบี้
เฮ้ย
อ๋อเขาช่วยเธออยู่
ขอบคุณที่ช่วยหนูค่ะ
คราวหน้าระวังด้วย คุณก็เป็นตำรวจเหรอ
ใช่ ฉันนายอำเภอคาเน่คอโซ
พวกเรามาจากฟอเรสต์ทาวน์
ผมนายอำเภอลาบราดอร์
และผมผู้ช่วยโดบี้
โอ้ก็นายทำตัวน่าสงสัยฉันนึกว่าเป็นพวกคนร้ายในเมืองซะอีก
เดี๋ยว คุณพูดถึงแอนเทลเหรอเราตามล่าเธออยู่
เธอดูคุ้นๆ จำได้แล้วฉันเพิ่งเห็นเธอ
อะที่ไหน
ที่ไหน
ช่วยด้วยหยุดตามผมนะ
ตรงนั้นไง
แอนเทลทำอะไรไม่ดีอีกแล้วเหรอ
ไปกันเถอะ มาจดบันทึกข้อคิดแสนสนุกกับนายอำเภอลาบราดอร์กันเถอะ เด็กๆเพื่อจับคนร้ายตำรวจจำเป็นจะต้องฉลาดและกล้าหาญ อันดับแรกต้องมองหาเบาะแสเพื่อหาตัวคนร้าย และบางครั้งพวกเขาก็ต้องปลอมตัวเพื่อไม่ให้ใครรู้ว่าเขาเป็นใคร เมื่อประชิดตัวพวกเขาจะใช้ทักษะหยุดคนร้ายอย่างรวดเร็ว แม้ในยามอันตรายพวกเขาก็ไม่ยอมแพ้และทำให้ทุกคน ปลอดภัยมาเรียนกฎความปลอดภัยและดูแลตัวเองกันเถอะ